พี่น้องจ๋า งามบ่จ้า งามบ่จ้า งามบ่ งามบ่จ้าโอ้ย พี่น้องเอ้ยเออแสงหน่อยๆส่ำนั้นก็พอมีแฮงเนาะจ้ะเนาะตอนนี้เวลาบ่ายสองโมงจ้าโอ้ย พี่น้องจ๋าสมางามคักแท้เนี่ยค่ะภาพเด้อไปทางทะเลเด้อพี่น้องบ่ได้ย่างทางถนนเด้อนี่ เอาภาพทางทะเลมาให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ โอ้ย พี่น้องเบิ่งหลังคาเฮือนฟืนข่อยเด้อ อัน หนาได้อยู่ดอกคือเครื่องเม็ดน่ะนะ พี่น้องพี่น้องบ้านอยู่นี่นี่ หลังคาเขามาตรฐานแฮงเด้อจ้ะเด้อโครงหลังคามาตรฐานแฮง โอ้ย พี่น้องเอ้ยขนาดเขตนี่หิมะบ่ค่อยหลายได้นี่ แต่ว่าปีนี้นี่หลายแฮงหลายแฮงจ้ะ หลายแฮงโอ้ย พี่น้องเอ้ยเอาเอาเอาหลังคาให้เบิ่งเด้อเออเอาจ้ะวันนี้มาเบิ่งแสง แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองไปทั่ว เมืองไทย คือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่ โอ้ย ได้เท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย มันงามไหม อ่ะ มันขึ้นบ่ได้พี่น้อง มันหนาแฮง มันสูงสูงอีหลีจ้ะสูง พี่น้องเอ้ยสูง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  สูงแฮงสูงแฮงจ้ะอืม พี่น้องจ้ามาเบิงมาเบิงอันสิขยายให้เบิงเด้อค่ะบ่ย่างไปดอกอืม พุ่นน่ะค่ะ เห็นบ่ต้นอันต้นไอ้คริสต์มาสจ้ะขาวออกลอกอืม มื้อวานนี่ยังแนมเห็นใบอยู่มื้อนี้นี่ออกลอกเลยจ้ะอืม นั่นค่ะทางย่างมื้อวานเด้ออืมจ้ะแสงทางนี้ก็น้อยๆจ้ะเออ อันพี่น้อง บ่มีทางเขาไปเอาฟืนจ้ะนี่ อันเจาะได้พุ่นนะทางเจาะไปเด้อค่ะ นี่ อันรถเกตเพิ่นเกตถมถนนเนาะจ้ะเนาะ มันเข้าไปบ่ได้ค่ะ สิไปเอาฟืนจั่งใดน้อบัดเนี่ย อืม ปีนเข้าทางใดน้อ พี่น้อง มาเบิ่งหลังคา มาเบิ่งหลังคาข่อย โอ้ย พี่น้องเอ้ย แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองก็เริ่มดับไป แค่ หนึ่งนาทีที่ผ่านไป เหตุไฉนจึงโบกมือลา ไปแล้วพี่น้อง ถ่ายบ่ทันถึงสองนาทีจ้ะ แสง ไปแล้วจ้ะ ไปแล้ว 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 ลับลับยอดเขาไปแล้วจ้ะ บัดนี้มาเบิ่งทางนี้เด้อจ้ะเด้อ เออ เออ ก็เพิ่นสิหายไปเด้อพี่น้องรู้แล้วว่าเป็นหยัง เพราะว่าไอ้ เอ่อ เงาเขาฝั่งตรงข้ามเนาะจ้ะ เนี่ยฝั่งนี้บ่มีเงาเขาเด้อพี่น้อง นี่ ฝั่งนี้มันสิออกไปทางมหาสมุทรจ้ะป๊าดพี่น้อง โอ้ จ้ะ อ่าพี่น้องเบิ่งรถแนมหาทะเบียนกับบ่พ้อพี่น้องจ้า <laughs> จักสิไห้จักสิหัว พี่น้องเอ้ยโอ้ยเออมันตลกจ้ะมันตลก พี่น้องว่าเบิ่งอีหยังนี่ โอ้ยเออไปเอาฟืนกันพี่น้องหนาวมือแล้ว